ลอง เอาเปิดสวิตช์ดูนะ ใช้พร้อมกันได้สบายเลยครับ นะ ครับ เอาละ เอาสว่านลองเอาสว่านจ่อดู สวัสดีครับตู่เชียงใหม่ครับ เครื่องปั่นไฟบิ๊ก8แรงครับ ปั่นไฟได้3กิโลวัตต์ครับตัวนี้เครื่องใสเลยครับตัวเกจ โวลต์มิเตอร์ใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวจะมาลอง test กับสว่านหินเจียดูนะฮะ ตัวนี้นะครับ เปิดน้ำมัน เดี๋ยวนะฮะมันจะลึกลับหน่อยตัวนี้เป็นก๊อกเปิดน้ำมันมานะฮะ ตัวนี้จะเป็นปิดนะครับปิดจะขวางไว้ถ้าใช้งานเปิดก็ เอา ลงมาตรงๆเลยครับ เครื่องเย็นดึงโชคนะครับ ดึงโชคเอาใหม่ ดึงโชค ถ้าสตาร์ทติดแล้วเอาโชคคืนในตำแหน่งเดิมครับผม เนี่ยฮะ เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทดูนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะทำการ ลอง เอาเปิดสวิตช์ดูนะ ใช้พร้อมกันได้สบายเลยครับ ครับ เอาละ เอาสว่านลองเอาสว่านจ่อดู นะจอได้ปกติเลยครับใช้งานได้ปกติ ทั้งนี้ทั้งนั้นมาดูนะครับ เกจวัดแรง เกจวัดโวลต์นะครับ มันจะขึ้นเป็น300โวลต์นะครับเราสามารถตั้งรอบมันได้นะครับ ลองคลายไป มันจะมีไขควงแบนครับ ตั้งรอบให้โวลต์มันต่ำลง นะครับ คลาย ตั้งอีก ตั้งให้มันลงเนี่ยฮะมันจะ อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาไฟแก่ไฟอ่อนเราสามารถตั้ง กระแสไฟได้ครับ ใช้งานได้ปกติครับฝากด้วยครับ